วิจัยเจาะลึกผลึกยาวันที่สาม การท้าทายของอะไรนะ วัชพืช อย่างนั้นหรอ ท้าทายของวัชพืช หมายถึงเห็ด อันนี้วัชพืชยังไง หรือหมายถึงเรา <laughs> ไปคูณคะแนนแบบคูณสี่ไปเลยจ้า เอฟเฟกต์หลอมละลาย ส่วนใหญ่ก็ไปอ่านตรงหน้าเข้าท้าทายแล้วค่อยจัดทีมก็ได้เนาะ ไป อ๋อ ลืม สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทุกคน เราลืมทักทาย บางคลิปก็ลืมทักทายอย่างนี้ทุกทีเลย เอาเป็นว่าเข้าเรื่องละกัน ห้องนี้รอบที่หนึ่งก็จะเป็นธาตุไม้ ธาตุไฟฟ้า แล้วก็ความชำนาญธาตุของทั้งทีม คืออันพวกเนี้ยสัญลักษณ์เนี้ยมันจะปรากฏอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วถ้าเรากดใช้บัฟเมื่อไหร่ ก็มันก็จะขึ้นว่าเราจะได้บัฟอันไหนมา อันนี้เมื่อตัวละครเข้าร่วมการต่อสู้จะแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไม้ ก็จะทำให้ความต้านทานธาตุทั้งหมดของศัตรูลดลง อันนี้เหมือนใช้ไอ้นี่เลย สีลม โอ้โห ทินรี ไม่มีตัวฮิวเลยเหรอ <laughs> ความไม่มีตัวฮิวนั้น แล้วเดี๋ยว อ๋อ แต่มันไม่มี โอ้โห เจ้าฉัน มันไม่มีธาตุน้ำไม่เป็นไรมั้ง แต่ ไอ้คำว่าไม่เป็นไรมั้งของเราเนี่ยนะ ก็มักจะ <laughs> สู่ขิตหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อย แต่ เริ่มนี่แน่ ถ้าต้องเอา เอ่อ ทำปฏิกิริยา เอาลืมกดใช้ แล้วก็ไปเอาใช้สายฟ้าเหรอ เอาเคอร์ชิงมา อุ๊ย เดี๋ยวเคอร์ชิง เคอร์ชิง อีกนิดนึง ช่วยช่วยกันหน่อย จะจะจะออดออดออด จะได้หรือยัง ไม่ใช่ เป็นธาตุไม้ เอา ฉันจะยิงใครดี ไม่มีใครให้ยิง <laughs> จะไปอีกนิดนึง จะใส่ไปก่อน ตัดได้อีก อีกรอบหนึ่งมา คอเล่ถามว่าเอาฉันมาทำอะไรที่นี่ ได้ ได้ใช้แล้วคอเล่ อ่ะไป ฮิว ก็จะได้คะแนนดีขึ้นใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน จะนี่แน่ เฮ้ย ไม่ใช่ ผิด โอ้ย ดีแน่ ก่อนที่เอฟเฟกต์มันจะหมด อีกนิดนึง ใส่ไป โอ้โห เขาเอาสองอันน่ะ ไป ที่ยังติดธาตุไม้อยู่ก็ได้อยู่ทั้งนั้น เฮ้ย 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 นี่แน่ โอ้โห เอา เอาคุณทีนารีมารับอีกแล้ว เฮ้ย จะเป็น <laughs> โอ้ย ว่าแล้วมันต้องมีตัวไหนไปสักหนึ่งตัว มาตรงนี้มาตรงนี้เล่นตรงนี้ มาตรงนี้ มันไม่พร้อม จะ ขอเล่ช่วยด้วยไม่มีธาตุไม้ตัวอื่นแล้ว อุ๊ยอ้าว เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ <laughs> เป็นธาตุไม้ธาตุน้ำแล้วก็ อะไรเอ่ยชำนาญธาตุของตัวละครเพิ่มขึ้น แล้วก็เหมือนเดิมเลยนี่แต่เปลี่ยนตรงนี้เป็นธาตุน้ำเฉยๆแล้วไหนเอาตัวละครอะไรมาให้เรา มีตัวหิวแล้ว <laughs> ขาดแคลนมากไปใส่ไปให้หมดเลย ไป รออันนี้ก่อนคูลดาว มา ได้ชำนาญธาตุเฮ้ย นี่แน่ ชำนาญธาตุก็มา มา ใส่อะไรให้เรา เอาอีกแล้วนะ เฮ้ย อุ๊ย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  ทำไมไม่ยิงทำไมไม่ยิง จะชำนาญธาตุอีกแล้วนี่แน่ อุ๊ย ฉันว่าฉันเปลี่ยนเป็นคอเล่แล้วนะหรือว่าเขา เออไม่ได้ไม่เป็นไร มาธาตุน้ำก็ธาตุน้ำ นี่แน่ ไม่สามารถสลับตัวได้ปติดใน นี่แน่ เอา เขาเดี้ยงไปแล้วอ่ะ อยู่ไหน อือหือ แบบนี้ก็ได้มา สิ เอ้า อือหือ ไม่ได้นี่ไปอย่างนี้ละกัน ขอฮิวก่อน โอ้โห ไม่เป็นมาเฟืองนี่นะ ไปไป นี่แน่ ปาดไปน้อยๆ อยู่ไหนเนี่ยฮะ มาดับเบิลน้ำไปเลยจ้า อยู่ไหนเฮ้ยทำไมคะแนนมันน้อย <laughs> ก็รู้ไปว่าทำไมคะแนนมันน้อย ไม่ได้โจมตีสักทีเนี่ย เฮ้ย เราต้องมีธาตุไม้ธาตุไฟ โอ้โห นี่มันให้เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุ มาแล้วนะ ความธาตุไม้และธาตุไฟ แล้วแบบนี้เราจะไปรอดไหม เราเหลืออีก ทำไมไม่ขึ้นคะแนนให้ เหลืออีกอยู่โดยประมาณน่าจะสักหนึ่งพันคะแนน ไม่ถึงเกินพันด้วย อุ๊ย อุ๊ย นี่แน่ โอ้โห เราไม่มีตัวฮิว เออ เอาคุณดีลุกแบบ นี่แน่ ยิงไป โอ้โห แล้วเป็นเอฟเฟกต์ธาตุไฟอ่ะ นี่แน่ เดี๋ยวจะเป็นครั้งแรกที่มัน ไม่ ผ่านเนี่ยแหละ นี่ทีเฮ้ย มันหมุน พอเล่ป้าไป เอาไงดี เอาไงดี อย่าหมุน ได้โปรด เบิร์นจ้า กับจัดอีกชุดหนึ่งก็ได้แล้ว พอเล่ช่วยกัน เอามาช่วยกันเยอะๆเลยเนี่ย ช่วยกันหน่อย ช่วยกันเยอะๆเลย อุ๊ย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  อีก อีกไปกี่ <laughs> มันจะไม่ผ่าน นี่แน่ อุ๊ยมันพุ่งชน แล้วฉันจะทำไงมันจะ ทำไมทำแบบนี้ นี่แน่ เหลืออีกสิบวิจะทันไหมอ่ะคุณตีลุกแล้ว มันไม่ทัน สามพันเองอ่ะ ขนาด โอ้โห เศร้าสุด งา คือแบบว่ามันยอมไม่ได้อ่ะ มา ดูดเข้ามาให้หมด แล้วก็มารวมกองรวมกันตรงนี้ ใครไม่โดน ฮะนี่แน่ จะโยนเข้าไป เสร็จแล้วก็ดูดเข้ามา ก็ต้องมี โอ้โห มัน รอด รอดเจ้าหญิง เจ้าหญิงคูดาวนาน อุ้ย ลืมไป นี่แน่ ดูด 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 ก็ต้องใช้ นี่แน่ ใครไม่ยอม ใครไม่ยอมมาโดน มาโดนให้หมดทุกคน เข้าใจไหม ดูดเข้ามาดิจ้า พิว จะเกี่ยวไม่ได้นี่แน่ อุ้ย นี่แน่ <laughs> อื้อหือ พิว ดูดเข้ามาจ้ะ นี่แน่ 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 พิว ความคาสึฮะ ถ้าไม่ผ่านเอาคาสึฮะมาแค่นั้นแหละ อุ๊ย นี่แน่ คือแบบว่า <laughs> ฉันจะเอาคาสึฮะมาใช้ทุก ทุกรอบ นี่แน่ ดูดเข้ามา อยู่ ต้อง ต้องได้ ต้องถึง ดูดเข้ามาจ้ะ จิ้ว วิ อ้าว เอ้ย คาสึฮะกระจายให้หน่อย อยู่ อื้อหือ นี่แน่ อยู่ไหน ดูดเข้ามา อุ๊ย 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 มีการกระตุกกันเกิดขึ้น นี่แน่ อื้อหือ อื้อหือ อุ้ย จริงๆก็น่าจะพอแล้วไหม อุ้ย ว้าว <laughs> ไอ้ นี่แน่ อีกไป เฮ้ย ต้องให้เอาลูกรักมา
Fallen leaves adorn my night. I'll uproot you.
นี่นี่ ยิง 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 ไป เล่ไป อือหือ ตัวนั้นมา ตัวนี้กำเริบเสบสาร อือหือ ก็ใช้ไฟด้วยนะ อ่ะ ไปก็บะ ใช้ไฟก็ใช้ไฟสิ มา
I hear everything. One thing after another.
อุ๊ย นี่ ไหน เอื้อเอื้อเอื้อ นี่แน่ อันนี้ดูดไม่ไหว แต่ไม่เป็นไร โอ้โห เขาติดไฟอย่างยาวนาน แล้วดูทีนารีเราแบบว่า <laughs> เมื่อไหร่ อุ้ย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  นี่แน่ ไป อ้าว ตัวใหญ่ไปไหนแล้วอะ อยู่ข้างหลังใช่ไหม ไป ทีนารีบอกผม ใช้งานผมหนักมากนะครับ อุ้ยอะ ไป <laughs> รางวัลในครั้งนี้ขอกราบขอบคุณคาสึฮะ <laughs> ตัวที่เขาจัดมาให้อ่ะ มันแบบ ดี พี เอส มาก มันหน้าที่เราไม่สามารถใช้เขาได้จริงๆ <laughs> จริงๆ น่าจะมีวิธีใช้ที่แบบว่า อุ๊ย อันนั้นยังไม่ได้ไปเล่นเลย อันนู้นน่ะ นู่นนู่นนู่น ข้างๆหน้าน้องคอเล่น่ะ <laughs> ก็คือจริงๆเขาก็คงจัดให้ใช้ได้แหละ แต่ว่าเราต้องเอาตัวละครอื่นเข้าไปด้วยถึงจะแบบการรวบตัวละคร ไม่ใช่รวบตัวละคร การรวบศัตรูเข้ามา ถ้ามีคาซึฮะก็ง่ายเลยแหละสำหรับห้องนี้ แล้วที่สำคัญคือศัตรูพอเราโจมตีตัวหนึ่งตัวอื่นมันก็จะรีบวิ่งมาลุมลุมลุมเราทำให้เราแบบไม่สามารถตีต่อไปได้นั่นแหละค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ช่องเราเปิดรับโดเนทด้วยนะ เอ่อ ช่องมีช่องทางอยู่ในคำอธิบายคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองโดเนทดู <laughs> จะเรียกว่าลองโดเนทได้ยัง <laughs> คือต้องบอกว่าถ้าใครอยากสนับสนุนด้วยวิธีทางนั้นก็แล้วแต่เลยค่ะ ตามสะดวก แบบว่านิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกใจจริงๆก็สนับสนุนด้วยการกดไลค์หรือกดติดตามนั่นแหละค่ะ ง่ายๆเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ